เอาก็ต้นก็ไปบวก
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนิงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ น้าหนิงนี่เพิ่นได้ไปขอโชคขอลาภอยู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางครับ กกโพใหญ่ครับต้นโพใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปนำโชคก็เลยเลข3ตัวครับ อู้แต่เฮียนครับท่านผู้ชมเฮียนแห้งครับ ตกแรงมา
คือสิทายเอาเรา
เป็นผีเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ต้นโพล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ นำมาห้องบอกเลขฮอดบ้านครับท่านผู้ชม สิมาบอกเลข2ตัวหรือ3ตัวครับน้าหนิงก็นั่งทาอยู่ในบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับว่า
ซ้ำเข้าไปอีกดึงกระตุ้นอีกกระตุ้นเข้าไปอีก
ผีที่สิงสถิตอยู่ต้นโพนั่นนะ มาบอกเลขตัวใดครับไปรับชมกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายหนูค่ายครับผม มือขวาน่ะนางในนั่นโอ้มือขวาน่ะหนิงนะครับผมนั่น
เว้าเรื่องหน้าเจอเหล็กไหล
มือขวาน่ะหนิงตัวไปใส่ต้องไปน้ำกันบัดดี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะว่าน่ะหนิงว่าโอ้คันแม่นอายุเดียวกันนี่
กันแม่นว่าเกิดท่านกันเขาวัดหมู่หลุนเดียวกันหลุนละนี่เอาว่าเกิดมา
สิเป็น จะมาเสี่ยวกันอะไรเนาะ ไปใส่ก็ไปน้ำกันเนาะ
บ่ทันกัน
งวดที่แล้วนี่แม่ขายก็พาไป ขออยู่ต้นกอกเนาะ
คุณนาง
แมน
ต้นกอกได้
ขาวอยู่คุณนางขาว
60เต็ม
06
06เต็มๆเลย
06 06โหลดบ่แม่น
0660
ทาแป้ง
60ได้เราเว้า
แมน
06 เต็มๆ
ได้06 โหลด
ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้สิมาถามความฝันน่ะหนิง
วันนี้ แมนนะคะความฝันอันนี้
หลังจากที่พาไปขออยู่ต้นโพธิ์ใหญ่แล้ว
บ่ว่าจะเป็น
กลับมาฝันว่าจังไดแหน่
ต้นโพธิ์ต้นกอกเนาะบัดเทื่อมี เจ้าที่เจ้าทางหรือว่า
ว่าหลายๆสองทางมาบอก
ตายายเนาะที่ว่าอยู่น่ะเพิ่นนำอาจจะนำมาหาก็ได้
แม่น
นะคะ
อ่ะ ฝันว่าจังไดก่อนน่ะหนิงคือได้ยินว่าสามตัวพุ่น
ฝันว่าอันนี้
บอกว่าจะดีใจคักแท้
ครับ
เพิ่นว่ามีคนเอาเงินมาให้มีแต่ไปร้อย2,000นับได้นะเป็น2,000ให้ไปซื้อเลขตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ตัวใดน้อบาดนี้เพิ่นว่า26เพิ่นว่าให้ไปซื้อเลข26เพิ่นว่า
26
แต่บ่รู้ว่าสิออกหรือบ่ออกเป็นแนวทางเนาะค่ะว่าเพิ่นว่าให้ซื้อ26เพิ่นว่า
เอาเงินให้น่ะหนิง
ให้เงินมีแต่ใบร้อยบ่มีใบอื่นแก้ม
2,000หรือเปล่าครับ
นับมาเป็นเงินน่ะ2,000เพิ่นว่าให้ไปซื้อเลขตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม 26
26
แต่ว่ามีคือ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
มีผู้มือหยังแหละไปทราบแต่บ่รู้แต่ว่าเพิ่นว่าเอาเงินตัวนี้นี่ไปซื้อเลข26 26เด้อเพิ่นว่า6กับเก่าก็ตัวเดียวกันอีกก็ย่านเป็น26
อืม
29ก็บ่แน่
เออคือแมน
คือครับกล้วย
เนาะค่ะ
แมนอยู่
นะครับเนาะอันนั้น
เพราะว่า ไปหยังก็ต้องกลับหัวนำ
แมนเพราะ6กับ9นี่มันจะบ่หนีกันเนาะน่ะหนิงเนาะ
มันผาด ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ
ถ้าซื้อ26ก็ต้องซื้อ29นำเอาคือว่าได้สามตัวพุ่น
ค่ะ สามตัวแต่ว่าได้ยินในหูนี่26ค่ะ
บ่ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่า
ชัดๆเนาะครับ
26 สัน
26
26 ชัดๆมันบอก
6 26นี่ชัดเพิ่นว่า
อืม
26เด้อไปซื้องวดนี้เพิ่นว่า
อืมไปซื้อ
ไปซื้อเอาแต่ว่า
เอาเด้อ26
เอาเงินมาให้พร้อมแล้วก็ให้ไปซื้อเลขตัวนี้
เงินแบงค์
อืม
ครับ
ร้อยมีแต่แบงค์แดงไว้ให้ไปซื้อ 26
นับบ่มีแบ่งอื่นเลย
หลังจากที่ไปเอาอยู่ต้นโพธิ์แล้วจักมื้อน่ะหนิงจังมาฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนมาดๆนี่
โอ้เพิ่งฝันเมื่อคืน
อืม
เพิ่งฝันเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ประมาณ 5 มื้อเนาะ
ครับ
ประมาณสัก4 มื้อบ่
ประมาณ 3-4 มื้อ
3-4 มื้อ
ตัวเฮาไปจุดอยู่ต้นบกนั่นโอ้อยู่ต้นโพใหญ่นั่นได้หยังก็เหรอ
ต้นโพนั่นได้446
446
หรือว่ามันสิออก426บ่
446กับ26 26
ผู้ชา ยเป็นเลข4หรือเลข5 ผู้ชายเป็น 4 426ถ้าสิเพิ่มก็
ผู้ชายเป็นเลข
แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมว่าเลข 6กับเลขเก้าตัวเดียวกัน
426 26
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าคำเพิ่นมาบอกนั่นบอกแต่ว่าให้ซื้อ 26
แต่ว่าอันนี้ย้ำใส่หูนี่26จือมันจื
ตัวเดียวเลย
อมันนี่คือ 26นี่มันโลด
โอ้ครับ ครับ
เว้าย้ำๆเลย
ค่ะ
ย้ำเลย 26
26 เอาเงินไปให้ซื้อพร้อม
เอาเงินไปให้ซื้อในความฝันเพิ่นสิว่าอันนี้ หมายคือว่า มากซื้อเลขเข้ามาให้มันถือบ่เอา บอกหันทราบใส่หูว่า26โลด
อื
งวดนี้ว่าบ่ลงขาด26เพิ่นทราบใส่นี่26โลด
ม เพิ่นซิมใส่
ค่ะ
เพิ่นสาบใส่
ครับ <laughs> กระซิบใส่หูเนาะครับน้าหนิงเนาะโอ้ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้26นี่ก็29นี่ก็26กับ29นี่ก็ มีส่วนก็ออก26กับ29นี่ล่ะ
เพ ราะมันหันหัวขึ้นหัน
อืม
แต่ว่าเพิ่น
เลข6 กับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันนะ
หัวลง
แต่ว่าฟังแม่นคือ26นี่
คะเนาะ
อื
เพิ่นมาบอก
ม
ผู้เพิ่นมาบอก
ครับ
เป็นเสียงจักเสียงผู้เฒ่าจักหยังแต่ว่าฟังของจื่อแต่เลขว่าเมื่อมาเนื่องถึงที่ว่าเพิ่นว่า ไปซื้อเอา26นี่เงินนี่ทีมให้ไปซื้อเอามานับแล้วก็
อืม
ครับ
ห่วยคือมีแต่สีเดียวกัน
สีแดงจีคืนอยู่
26
สีแดง
ค่ะ
เงินใบร้อยสีแดงจีคืนก็เนาะ
บ่มีสีอื่นปนมันก็แปลกกำมากองไว้เอาเหยาะอยู่ม่วนไว้
อืม
อืม
เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาให้
จน ค่ะ ก็สิว่าผู้ชายก็ว่าผู้ชายผู้เฒ่าคันว่าสิว่าในความเชื่อว่าเพิ่นสิมานำมาบอก
อืม
ทรัพย์สิฮู26เพิ่นว่า
อืม
โอ้ครับ26 ครับ26
ก็บ่ได้เว้าตัวอื่นเพิ่นก็ว่า 26
เพราะว่าอย่างไหนแอกเขาก็เคยเว้าเนาะว่าคันไปขอนำเพิ่นแล้วเพิ่นสิกลับมาฝันเนาะ
ค่ะ คันว่าไปขอแล้วสิไปฝันแล้วสิฝันแม่นเพิ่นว่า
เออ
สิแม่นบ่จักล่ะ
เพราะเพิ่นบอกอย่างซั่นดีๆว่าเพิ่นไปขอก็ตามเพิ่นจะนำกลับมาหา
ลองเบิ่ง เป็นแนวทางแบบว่าเป็นแนวทางผู้มักก็ซื้อผู้บ่มักก็แล้วแต่เพิ่นหั้นนะค่ะ
เพราะว่า หม้องต้นโพธิ์นี่
ครับผม
เป็นแนวทางบอกเพิ่น
ขนาดเพิ่น เพราะว่าหม้องต้นโพธิ์นี่ขนาดเพิ่นไปดำไร่ดำนาซื่อๆเพิ่นก็ยังได้เนาะ
ผู้เขา
อืม
ยังได้ยังมีโชคมีลาภ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยคือมีผู้ไปแถวนั้นคือเพิ่นมาฟันเพิ่นสิถือโลด
ครับ
ก็สิแม่นความเพิ่นบ่จักลองเบิ่งว่ามันสิเข้าอีบ่งวด
มื้อนั้น เนี่ยมื้อนั้นเรายังไปขอเอาคักๆนั่นน่ะนิ่งเนาะก็แสดงว่าเพิ่นกลับมาบอกเนาะ
ค่ะ แต่เลขธูปนั้นมันก็ มีตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะอันมี6
บ่มันก็บ่แน่เด็กถือว่าจะเป็นบนก็ได้446อันนี้26หรือสิว่า29
แต่ว่าอยากให้ลองท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งว่างวดนี้น่ะเป็นตาเขาเพราะว่าเพิ่นบอกบ่หลายเพิ่นว่า
อาจจะเป็นล่างก็ได้
คือมาทราบว่าให้เงินมาซื้อพร้อมว่า26เพิ่นว่า
อืม
นี่ล่ะ
มาเว้าแค่26ตัวเดียว
ตัวเดียว
บอกแนว
นะคะเนาะ
แคนๆ
นี้มันก็คือ
อืม
ค่ะ
เนาะ
อืมครับคือ
ค่ะ
เลขสามตัวล่ะครับ
อัน
สามโต
โบมีบ่
บ่ค่ะเพิ่นบอกแค่ว่า
โอ
26
เลข้สามตัวก็จะเป็นเลขตัวที่ไปขอน้ำเพลินโยนั่นล่ะอยู่ในทูป
ในถูกมีในถูกนั่นล่ะก็ว่าตรงมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
446 มันพานันนิงไปขอ
หรือสิเป็นอันนี้ 426ก็ได้หรือว่า626ก็ได้เลขห้ามก็ได้
อืมครับครับครับ
ค่ะ
จะมั่นใจเลข26นี่แห้ง
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆเนาะนัน
ในความฝัน
ครับขอบพระคุณ
นิงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายขนาดนี้ครับ
เพราะว่ามื้อนั้น
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าหนิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชม มาห้องบอกเลข2ตัวครับ2929ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็2626ครับแต่มาย้ำแรกๆนั่นเป็น26ครับท่านผู้ชมน้าหนิงเพิ่นว่ากลับหัวเป็นเลขเก้าลงน้ำจักหน่อยอาจสิมา29หรือว่า26นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ธูปนำโชคครับจุดธูปนำโชคได้3ตัวครับ446 446เนาะครับเนาะ งวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนิงเด้อเนาะครับ FC เนาะสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ